สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่ของวันนี้นะครับ นานทีปีหนมากแล้วนะครับ ที่เราจะกลับมารีวิวค่ายสดใสวัยรุ่นชอบกันอีกครั้งนะครับ นั่นก็คือค่ายของลักพิมพ์นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำกับการ์ตูนที่มีชื่อว่าตำนานดาบและคทาแห่งวิสทเรียสนะครับ เรื่องแต่งโดย Fujino Omori นะครับ ภาพโดย Toshi Aoi นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนที่ถูกสร้างเป็นแอนิเมชันกันอยู่ตอนนี้นะครับ ฉายมาแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด ตอนประมาณนี้นะครับ สามารถรับชมได้ที่ไหนบ้างใช่ไหมครับ ก็จะชมได้หลากหลายแอปเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix iQIYI นะครับ หรือว่า Channel YouTube ของ Muse Thailand นั่นเอง เป็นช่องทางดูถูกลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับ ตำนานและคทาแห่งวิสตอเรียสนะครับ ก็จะกล่าวถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าวิลเซอร์ฟอร์ดนะครับ เด็กคนนี้เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นจอมเวทมนต์นะครับ แต่ต้องกลับพบว่าตัวเองไม่มีพลังเวทแม้แต่น้อยนะครับ ท่ามกลางโรงเรียนเวทมนต์ที่ทุกคนต่างให้ความสำคัญกับการมีเวทมนต์นะครับ ถ้าให้นึกภาพก็จะเหมือนกับมัสในเรื่องอ่าศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาไม่ได้มีเวทมนต์อะไรเลยนะครับ แต่ว่าต้องเข้ามาอยู่ในโรงเรียนที่ทุกคนคิดว่าเวทมนต์คือที่สุดนะครับ ใครไม่มีเวทมนต์ก็คือจะต่ำชั้นกว่า แล้วก็รู้สึกว่าต้อยต่ำกว่าเหมือนในเรื่องอ่าศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามเลยครับ เพราะเรื่องจะคล้ายๆกันนะ เพียงแต่ว่าจะต่างกันตรงที่เรื่องนี้นะครับก็จะมีหอคอยหอคอยหนึ่งนะครับที่พระเอกเนี่ยเขาเคยได้ให้คำมั่นสัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เป็นมาเกียเวนเต้ณปัจจุบันนะครับ มาเกียเวนเต้ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับของจอมเวทมนต์ระดับสูงนะครับ แล้วก็เธอคนนี้ได้ไต่ชั้นไปเป็นมาเกียเวนเต้ในระยะเวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าเธอเป็นอัจฉริยะแล้วก็เก่งมากๆนะครับ การไต่เต้าได้เป็นมาเกียเวนเต้เนี่ยก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนหอคอยสูงสุดของอาณาจักรนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมเวทที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักรเลยก็ว่าได้นะครับ เธอคนนี้ครับเป็นเพื่อนกับตัววิลเซฟอร์ดนะครับหรือว่าพระเอกของเรานะครับเขาเคยได้ให้สัญญาไว้กับเพื่อนสมัยเด็กคนนี้นะครับว่า จะ ไปหาเธอให้ได้นะจุดที่เธออยู่นั่นเองนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ สัญญารักเมื่อวัยเด็กนะครับแล้วเขาเนี่ยก็อยากจะทำตาม ความ ที่ว่าให้สัญญากันไว้กับตัวผู้หญิงนะครับอยากจะไต่เต้าไต่ระดับขึ้นไป ให้ถึงตัวเธอนะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คือเพราะเธอคนเดียวเท่านั้นนะครับเธอ only ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าความฝันวัยเด็กของเขาก็ดูจะยากเกินกว่าจะบรรลุได้นะครับเมื่อตัวเองพบว่า ตัวเองเนี่ยใช้เวทมนต์ไม่ได้เลยนะครับ คนในโรงเรียนก็จะดูถูกเหยียดหยามเขานะครับเพื่อนร่วมชั้นก็ดูถูกเหยียดหยามเขาว่าเป็นคนไร้ค่าไม่มีเวทมนต์นะครับแต่ว่าวิวเนี่ยเขาก็ไม่เคยย่อท้อต่อความฝันนั้นนะครับ เขาจึงหันมาฝึกฝน การใช้ดาบแทนนะครับแล้วก็ค้นพบความสามารถ พิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขานะครับเขาต้องเผชิญอุปสรรคมากมายทั้งการต่อสู้กับ monster ใน dungeon นะครับการไขปริศนาต่างๆและการ สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ๆนะครับที่ พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้คนที่มองเขาว่าไร้ค่าหรือว่าไม่มีประโยชน์เนี่ยหันกลับมามองให้ได้นะครับแต่จริงๆไอ้ตัววิวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนที่ ไม่รักเขาซะทีเดียวนะครับวิลเซฟอร์ดเนี่ยเขาก็จะอยู่กับชุมชนพวกคนแคระนะครับในตำนานคนแคระเนี่ยก็จะเป็นคนที่เคยท้าทายกับจอห์นเวทนะฮะถึงแม้จะมีพลัง เวทมนต์นิดหน่อยหรือไม่มีเลยนะครับแต่ก็เป็นคนที่ต่อต้านจอมเวทได้ระดับหนึ่งนะครับตัววิลเซฟอร์ดเนี่ยเขาก็เลย เหมือนกับว่ามอง ตัวคนแคระเนี่ยเป็นคนที่พิเศษนะครับเป็น เหมือนกับบุคคลที่น่าเคารพเอาเยี่ยงอย่างนะครับแม้จะไม่มีเวทมนต์สู้ใครไม่ได้แต่ก็สามารถทำให้จอมเวทเนี่ยลำบากได้นะครับแม้จะพ่ายแพ้หลังจากนั้นก็ตามนะครับวิลเซฟอร์ดเนี่ยเขาก็เลยมุ่งมั่นจะเป็นจอมเวทให้ได้นะครับโดยมีไอ้แว่นตา อันหนึ่งนะครับที่ ตัวสาวเจ้าเนี่ยเขาให้ กับตัววิลเซฟอร์ดไว้นะครับในชีวิตนะครับวิลเซฟอร์ดก็จะมีคอเลตลัวนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นผู้หญิงนะครับมีความสามารถทางเวทมนต์สูงแล้วก็ ดู เหมือนจะชอบตัววิวนิดๆนะครับเธอมีความอ่อนโยนและเป็นมิตรมากนะครับ แล้วก็อเล็กซ์บลูนะฮะอาจารย์ผู้ดูแลวิวนะครับเป็นคนเข้มงวดแต่ก็มีความห่วงใยในนักเรียนทุกคนนะครับเป็นอาจารย์เพียงคนเดียวที่ไม่ได้ดูถูกตัววิวนะครับแล้วเขาก็ยังรู้ความลับบางอย่างที่ ตัววิวมีความสามารถในการใช้ดาบนั่นเองนะครับ อีกคนนึงก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของวิวนะครับคล้ายแมวนะครับมีความฉลาดเฉลียวแล้วก็ใช้เวทมนต์ บางอย่างได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น คนที่วิวเขารักนะครับแล้วก็ คนคนนั้นก็รักวิวเช่นกันนะครับ ก็จะมีกลุ่มคนไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ที่ ชื่นชอบชื่นชมในตัวพระเอกนะครับ แต่ว่าเขาก็ให้กำลังใจในการที่พระเอกจะ ปีนขึ้นไปสู่การเป็นมาเกียเวนเต้ให้ได้นะครับ เขาจะต้องใช้ความพยายามมากมายในการที่จะ ขึ้นไปสู่หอคอยนะครับ ผมได้มีโอกาสได้ดูแอนิเมชันนะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกทีเดียวนะครับ ภาพก็ดีมากๆ แล้วก็ตัวของพระเอกเนี่ย ผมจะชอบพระเอกสไตล์นี้ มากหน่อยนะฮะ เพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามไม่ย่อท้อนะครับ แต่ก็ไม่ใช่คนที่ทำอะไรไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรขนาดนั้นนะครับ ดูเป็นคนที่ เก่งและก็มีมีความพยายามนะครับ บางเรื่องมันจะเก่งมาเลยตั้งแต่แรกนะ มันก็จะดู ไม่ค่อยมี Impact เท่าไหร่ในการที่พระเอกจะไต่ลำดับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ใครสนใจไปหาซื้อได้นะครับกับค่ายรักพิมพ์นะครับ แล้วก็ ไปดูแอนิเมชันได้ทั้ง iQIYI Netflix หรือว่าทาง Muse Thailand เองก็ตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ